ของขบวนสีชมพูนะครับประถมของเรานะครับ ผู้ถือป้าย เด็กหญิงปัสการเสรีสิทธิกุล ผู้ถือธงประจำสีเด็กชายพรหมพิริยะทวีโชติสุวัฒน์ดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งเด็กหญิงกัปมณีการุณบริรัตน์ ไม้สองเด็กหญิงนิชมนม่านนครา ไม้สามเด็กหญิงวันใจมงคลเกื้อกูล แล้วตามด้วยขบวนพาเหรดของสีชมพูประถมของเรานะครับ และตามติดมานะครับจะเป็นขบวนสีชมพูของที่มัธยมของเรานะครับ ผู้ถือป้าย นางสาวจิรนันท์แจ่มชัย ผู้ถือธงนายโยเอล วิวรรัตนชัย แล้วดัมเบเยอร์ไม้หนึ่งนายแทนคูณสิงห์ทองดัมเบเยอร์ไม้สองนางสาววิราสินีแซ่มี ไม้สามนางสาวพิยดาจะสือ และปีนี้สีชมพูมาในแนวคิดที่ว่า Pink Kindness Grateful in every mode Captivating and Unforgettable เจ้าหญิงสีชมพูงดงามอ่อนช้อยในทุกท่วงท่า ตึงตราตรึงใจมิอาจลืมเลือน และตามติดมาจะเป็นขบวนของ สีชมพูมัธยมทั้งหมดนะครับ เป็นขบวนพาเหรดนะครับของสีชมพู นะปีนี้ ทุกๆสีของเรานะครับได้มีความได้มีการเตรียมความพร้อมในการแข่งกีฬาในการเตรียมงานส่วนต่างๆเป็นอย่างดีนะครับ และก็ต้องขอบคุณสำหรับแม่สีนะทุกๆสีที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ในการเตรียมในการซ้อมกีฬาในการซ้อมดีดซ้อมเชียร์ทุกอย่าง